เตรียมตัวให้พร้อม เพราะความสนุกสนานยามค่ำคืนกำลังจะกลับมาอีกครั้งกับรายการทอล์กโชว์สุดฮิตระดับโลก The Graham Norton Show ซีซั่นที่ สามสิบสาม เตรียมพบกับเหล่าดาราชื่อดังที่จะมาสร้างเสียงหัวเราะและแบ่งปันเรื่องราวสุดพิเศษให้คุณผู้ชมได้เพลิดเพลินกันอย่างเต็มอิ่ม ในวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เตรียมเปิดช่อง บี บี ซี Lifestyle สามร้อยห้าสิบสาม หรือจะรับชมผ่านแอปพลิเคชัน TrueVisions Now ก็ได้เช่นกัน มาดูกันว่าแขกรับเชิญคนดังที่จะมาสร้างสีสันในรายการนี้มีใครกันบ้าง มิเชล โหย่ว นักแสดงสาวตัวแม่ที่จะมาพูดคุยถึงบทบาทใหม่ในภาพยนตร์เรื่อง Wicked For Good ซึ่งเป็นภาคต่อของเรื่องราวสุดคลาสสิก เกล็น พาวเวล หนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆ ที่จะมาพร้อมกับภาพยนตร์แอคชั่นแนวดิสโทเปียเรื่องใหม่ The Running Man ที่จะพาคุณลุ้นระทึกไปกับเรื่องราวในโลกอนาคต โรซามันด์ ไพค์ นักแสดงสาวมากฝีมือชาวอังกฤษ ผู้ที่จะมาในบทบาทตัวร้ายสุดแสบในภาพยนตร์แฟรนไชส์ Now You See Me Now You Don't ที่เตรียมตัวพบกับความลึกลับซับซ้อนที่คาดไม่ถึง แจ็ค ไวท์ฮอลล์ นักแสดงตลกชื่อดังชาวอังกฤษที่จะมาในบทบาทใหม่ในซีรีส์แนวระทึกขวัญเรื่อง Malice ที่จะทำให้คุณต้องลุ้นจนนั่งไม่ติดเก้าอี้ และที่พลาดไม่ได้พบกับการแสดงดนตรีสุดพิเศษจากนักร้องหนุ่มซูเปอร์สตาร์เอ็ดชีแรนที่จะมาขับกล่อมบทเพลง Camera จากอัลบั้มล่าสุด Play ให้คุณได้ฟังกันอย่างเต็มอิ่ม นี่คือรายการที่คุณไม่ควรพลาด เตรียมตัวพบกับความสนุกสนานและเสียงหัวเราะไปพร้อมๆกันใน The Graham Norton Show ซีซั่นที่ สามสิบสาม วันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาทางช่อง บี บี ซี Lifestyle สามร้อยห้าสิบสาม และแอปพลิเคชัน TrueVisions Now แล้วคุณล่ะตื่นเต้นกับแขกรับเชิญคนไหนมากที่สุด มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย